นี่เดี๋ยวให้ดูนี่โอ้แกะมาเนี่ย ไม่อยากจับโดนเหรียญเลยใช่ไหมเหรียญนี้แดงแป๊ดเลยนะ นี่โอ้โหดูดิ ดูดิ แดงแบบ แดงแบบโอ้โหไม่ใช้เลยอะนะครับ ไม่ใช้เลยอะนะครับผิวแบบ เก็บดีมากอะเหรียญเนี้ยนะครับแดงแป๊ดเลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่โอ้โหดูดิ ดูดิ แดงน่าตกใจอ่ะนะครับ เออเนี่ยดูดิ สามแถว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องด้วยบูมารีนเดี๋ยวจะให้ดูความคม โอ้โหคุณดูดิ คุณดูผิวดิ ออกจากคือออกจากแม่พิมพ์มาแล้วก็เข้าซีลเลยอ่ะ เจ้าของได้มานี่อยู่ในซีลเลยนะ นะครับซีลกระดาษอ่ะห่อกระดาษอ่ะ นะครับห่อกระดาษอ่ะชินราชแชมป์โลกอ่ะ ผมบอกว่าผมเล่นมาทั้งชีวิตนะผมว่าอันเนี้ยสวยจริง เนี่ยดูโอ้โหดู โอ้โหดูดิ ดูความงามดิ ความงามนี่ เป็นนางงามจักรวาลเลยนะ เออ เขาห่อกระดาษเจ้าของได้มาเนี่ยเขาห่ออยู่ในกระดาษครับ ห่อในกระดาษแบบกระดาษ กระดาษกระดาษไขครับกระดาษแบบ ห่อของสมัยก่อนนะครับ เออเขาห่อกระดาษไว้เนี่ย แล้วแกะออกมาอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเป็นเมือกเมือกกระดาษเลยนะ แต่สวยมากเลย แดงแป๊ดเลยอะ แดงแป๊ดแป๊ดเลยดูดิ โอ้โหดู แล้วพวกเชื่อมพวกนี้เชื่อมเงินนะครับ เชื่อมเงินนะครับ แบบนี้รับซื้อหลักแสนนะครับหลายหลายแสนนะครับใครมีแบบนี้ผมรับชื่อรับเช่าหลักแสนนะ หลายหลายแสนนะครับ อ่า นี่ ที่ระลึกได้มานมัสการเมืองพระพิษณุโลก เมืองพิษณุโลกสองสี่หกศูนย์นะวันนี้ นี่ ได้มาเจ้าของเก็บดูอย่างดี นะครับอ่าเอออันนี้อันนี้ก็สวยมากอันนี้ถือว่าแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนะครับ